รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางไปตามวัดต่างๆของเรานอกเหนือจากเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดีๆแล้วเรายังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
รายการส่องธรรม ซึ่งจะออกสู่สายตาประชาชน คนทั้งโลกทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัดและในต่างประเทศ ทุกๆวันเสาร์ในเวลา หกโมงถึงหกโมงครึ่งเป็นประจำเสมอมาซึ่งจะออกสู่สายตาประชาชนในวันที่สอง กรกฎาคม ซึ่งเป็นการจัดงาน ทำบุญครบรอบวันเกิดของหลวงตา ตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายน แล้วก็ย่างเข้าวันที่หนึ่งและวันที่สองกรกฎาคม ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้นะ ก็งาน บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่หรือว่างานวันกตัญญู งานบวชนาคหมู่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยลงได้ด้วยดี ในวันนี้นะวันนี้วันเสาร์ที่ โยมรับชมรับฟังรายการนี้ แล้วก็รุ่งขึ้นวันอาทิตย์ ก็อย่าลืม พาคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่าไปไหนมาไหนไม่ไหวนำท่านขึ้นรถมาแล้วก็นั่งรถเข็นรถวีลแชร์มา กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดหัวกระบือนี้ แล้วก็มาร่วมทำบุญ ไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรา นะเป็นการสนองโครงการ ของพระองค์ท่านแล้วก็จะทำให้ ทุกโศกโรคภัย ที่มีอยู่ในสังขารร่างกายนั้นจะได้ บรรเทาเบาบางหรือว่าสูญสลายหายไปนะ แล้วก็อีกประการหนึ่ง ในช่วงนี้ ทางวัดหัวกระบือก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ บริเวณ ด้านทิศเหนือนะด้านทิศเหนือคือหลังโรงเรียนและก็ด้านทิศตะวันตกนะอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งกำลังปรับปรุงพื้นที่ถมดินอยู่ดินนั้นก็ได้รับเป็นการถวายฟรีจากบริการ จากทางด่วนนะบริษัททางด่วนแห่งประเทศไทยแล้วก็ บริษัท เค พี วาย ได้ยกมอบดินให้ จำนวน สองหมื่นหกพัน คิวแต่ก็มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งนั้นคันละ แปดร้อย บาท แล้วก็จะได้จัดเป็นโครงการ โคกหนองนานะ วัดใน วัดหัวกระบือเนี่ยเป็นวัดในกรุงเทพ แต่ว่าจะมีโครงการโคกหนองนาสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัส ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเด็จพ่อของเรา โยม <coughs> ทำบุญอย่าให้เกินกำลังทรัพย์หรือเกินกำลังศรัทธาอาจจะมีกำลังศรัทธามากแต่กำลังทรัพย์น้อยโยมก็ค่อยๆทำ ทำทีละเล็กทีละน้อยทำบ่อยๆบุญกุศลก็จะมากขึ้นเอง แต่ถ้าเราทำตามเกินกำลังนะเกินกำลังทรัพย์ กู้หนี้ยืมสินเข้ามา ทำบุญเราทำแล้วก็จะเดือดร้อนในภายหลังหรือว่า เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจนะบุญกุศลก็จะลดน้อยถอยลงเพราะนั้นค่อยๆทำ ส่วน ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ได้รับ การถวายที่ดินเสริมเพิ่มเติมอีกจำนวนสิบไร่เศษๆนะ ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ก็ที่นั่นก็จัด เป็นโครงการโคกหนองนาเช่นกันสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพ่อของเรา ญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วเชื่อเชิญเจริญพรนะมาเที่ยวมาชมอุโบสถนี้ โยมขึ้นไปถึงชั้นบนชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองแล้วก็กำลังเตรียม ทำบันไดขึ้นชั้นที่สามนะ แต่ว่าการก่อสร้างนี้ก็ต้อง กวากอุโบสถหลังนี้ไว้ ในสายทานศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชน หรือว่ากวากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธาได้รับชมรับฟังแล้ว เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างอุโบสถไว้เป็นสมบัติของประเทศชาติของพระศาสนานะอุโบสถเนี่ยเป็นสมบัติของประเทศชาติของพระศาสนายืนยงคงทนถาวรสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอญาติโยมทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ใช้วันหยุดยังมีคุณค่านะคะ และสำหรับพุทธมามกะหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้ทำหน้าที่ของพวกเราอย่างสมบูรณ์ค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมเวลาหมดลงแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและการติดตามรับชมย้อนหลังด้วย รัตมณีกังวานไกลกับทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ